ปัญหาขยะล้นเกาะสมุยมันมีข้อจำกัดในการจัดการมานานนะครับเหลือเพียงแค่ทางเลือกเดียวก็คือต้องขนขยะข้ามเกาะไปกำจัดบนฝั่งจนไปเกิดเหตุการณ์ที่เรือขนขยะล่มวิธีการที่คนสมุยและผู้ประกอบการเขาช่วยกันทำก็คือการลดขยะตั้งแต่ต้นทางไม่ไปเพิ่มปริมาณขยะให้มากกว่าเดิมคนสมุยเขาตื่นตัวเรื่องนี้กันมานานแล้วนะครับจนถึงวันนี้มีรูปธรรมอะไรเกิดขึ้นแล้วบ้างเพื่อจะช่วยลดวิกฤตขยะล้นเกาะติดตามในพลิกปมข่าวกับคุณบุษรินทร์ยิ่งเกียรติกุลครับ
ถ้าจะบอกว่าการขนย้ายขยะตกค้างบนเกาะสมุยที่มีไม่น้อยกว่า 300,000 ตันไปกำจัดบนฝั่งเป็นเพียงแค่ทางเลือกเดียวในเวลานี้ก็คงจะไม่ผิดนักนะคะแต่ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุเรือเฟอร์รี่ขนขยะล่มการจัดการขยะบนเกาะสมุยก็อาจจะไม่ถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในรอบนี้ค่ะ
積み上げたゴミは30
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะย้อนไปสักปลายปี 2561 สมุยเคยตกเป็นข่าวดังระดับโลกนะคะเมื่อสื่อของญี่ปุ่นแพร่ภาพกองขยะขนาดมหึมาบนเกาะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกค่ะตอนนั้นไทยเองก็ดูเหมือนจะเสียหน้าไม่น้อยนะคะกับสิ่งที่สื่อญี่ปุ่นได้เผยแพร่ออกมานำมาสู่คำถามว่าเราให้ความสำคัญกับการจัดการขยะบนแหล่งท่องเที่ยวมากขนาดไหนเดือดร้อนกันไปจนถึงมท.1 พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาค่ะก็ต้องลงไปดูให้เห็นกับตาแน่นอนนะคะว่าท้องถิ่นเองก็ยอมรับกับสภาพค่ะว่าการแก้ปัญหาขยะตกค้างบนเกาะทำได้เพียงแค่การทุ่มงบมากกว่า300ล้านบาทไปจ้างเอกชนให้ขนขยะไปกำจัดบนฝั่งแล้วก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดด้วยนะคะในช่วงเวลานั้นค่ะ ไม่ใช่แค่ขยะตกค้างหลายแสนตันที่รอการจัดการนะคะสมุยเองก็มีขยะมูลฝอยขยะครัวเรือนซึ่งเกิดขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า150ตันต่อวันด้วยค่ะถ้าจะรอให้ท้องถิ่นจัดการอย่างเดียวงบกี่ร้อยล้านก็ไม่น่าจะพอนะคะซึ่งก็เห็นกันอยู่ว่าจนถึงวันนี้ขยะตกค้างก็ยังคงมีอยู่อีกมหาศาลค่ะนั่นเป็นที่มานะคะให้คนสมุยต้องลุกขึ้นมาจัดการตัวเองจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางลองย้อนกันดูหน่อยค่ะพวกเขาทำอย่างไรและตลอดเวลาไม่น้อยกว่า2ปีที่ภาคประชาชนช่วยกันคนละไม้คนละมือขยะที่สมุยลดลงกว่าเดิมบ้างหรือเปล่าค่ะ
เศษอาหารต่างๆพนักงานประจำร้านแห่งนี้ต้องคัดแยกก่อนทิ้งทุกครั้งรวมๆเฉลี่ยแล้วตกวันละไม่น้อยกว่า4ถัง ขยะเหล่านี้คือวัตถุดิบใช้หมักปุ๋ยอินทรีย์ไม่เพียงเป็นแนวทางจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางแต่วิธีนี้ยังเป็นองค์ความรู้ที่ผู้ประกอบการอีกหลายเจ้าบนเกาะสมุยให้ความสนใจ
แล้วก็1 เดือนไปยืนดูไป
ขยะเปียกที่รวบรวมมาได้นำมาเทรวมกันในบ่อซีเมนต์ขนาดใหญ่ ราดทับด้วยน้ำหมัก EM เททับด้วยขุยมะพร้าวหรือขี้เลื่อย ทำเช่นนี้ซ้ำๆจนเต็มบ่อ
ประมาณสักเดือนหนึ่ง
ปล่อยทิ้งไว้ให้ย่อยสลายตามธรรมชาติ ไม่น้อยกว่า 2 เดือนก็กลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดีแบบนี้ ชุมชนหลายแห่งก็ไม่น้อยหน้า ชาวบ้านเองหันมาให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะเปียกก่อนทิ้งลงถังของเทศบาล
อย่าเปลี่ยนนะคะ
อาสาสมัครในชุมชนเฉวงบ้านมั่นคงเดินรวบรวมขยะเปียกจากเพื่อนบ้านแทบทุกวัน
ยายบ้านยายมีเศษอาหารไหมคะ
ขยะที่ได้มาก็จะนำเข้าสู่กระบวนการทำปุ๋ยอินทรีย์ไม่ต่างกัน ชาวบ้านเชื่อว่าหากทุกชุมชนทำได้จะช่วยแบ่งเบาภาระการกำจัดขยะของเทศบาล ที่สำคัญคือช่วยลดขยะใหม่ในช่วงที่สมุยเผชิญกับสถานการณ์ขยะตกค้างจำนวนมาก ช่วงเวลาไม่น้อยกว่า 3 ปีที่คนสมุยตื่นตัวและให้ความสำคัญกับการคัดแยกขยะ เวลานี้การลดขยะตั้งแต่ต้นทางเริ่มชัดเจนขึ้น จากแนวร่วมจัดการขยะที่เพิ่มขึ้นหลายหมื่นครัวเรือนทำให้ขยะเปียกลดลงจาก60%เหลือเพียง30%ขยะใหม่ที่เคยมีกว่า 150 ตันต่อวัน เวลานี้เหลือน้อยกว่า 120 ตันต่อวัน นี่คือรูปธรรมที่คนสมุยร่วมมือกันในช่วงเวลาที่การจัดการขยะเก่าคงค้างหลายแสนตันติดข้อจำกัด พวกเขาจึงเลือกที่จะไม่เพิ่มขยะให้มากไปกว่านี้
สมุยเนี่ยมันคือถ้าเราซื้อเตาเผามาเลยก็ไม่ได้ ทำอันนู้นก็ไม่ได้เพราะมันก็ไม่ใช่ใหญ่เข้าใจใช่ไหมครับ
ครับ
ขยะมันก็ไม่ใช่มากเท่าไหร่ถ้าเราซื้อพวกแต่เส้นทางดีที่สุดก็คือลดต้นทาง แล้วก็ ต้อง reuse recycle พวกนี้ต้องให้ชัดเจนและต้องให้สร้างจิตสำนึกให้มากกว่านี้ โดยที่หน่วยราชการต้องลงมาเล่นเองด้วย
ข้อมูลล่าสุดจากภาคประชาชนนะคะพบว่าระยะเวลาไม่ต่ำกว่า 2 ปี มีชาวบ้านมากกว่าหมื่นครัวเรือนเนี่ยนะคะรวมถึงสถานประกอบการด้วยเอาด้วยกับการจัดเก็บขยะบนเกาะสมุยแบบนี้นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ค่อยๆเดินต่อกันมาเรื่อยๆเพื่อจะลดขยะใหม่ให้ได้มากที่สุดค่ะแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยังรอบทสรุปของสาเหตุการแก้ปัญหาอยู่แต่ที่รอไม่ได้นะคะก็คือขยะที่อยู่บนเกาะค่ะส่วนหนึ่งเวลานี้ลงไปกองกันอยู่ก้นทะเลแล้วก็น่าจะมีอีกไม่น้อยที่กระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลตามที่หลายฝ่ายค่อนข้างกังวล นั่นเป็นบทบาทที่ทำให้หลังจากนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้านสิ่งแวดล้อมอาจจะต้องเข้ามามีส่วนช่วยกำกับดูแลมาตรฐานการจัดการขยะข้ามเกาะให้เข้มข้นมากขึ้นโดยไม่ปล่อยให้เป็นแค่หน้าที่ของท้องถิ่นและบริษัทเอกชนคู่สัญญาเท่านั้นค่ะ
ประเด็นนี้เนี่ยเราจะ ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างนี้ไม่ได้อีกแล้ว หลังจากนี้จะต้องให้หน่วยงานของกระทรวงนะฮะในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งหรือสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคหรือตัวผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมจังหวัดเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจในการกำกับก่อนที่จะบรรจุขยะลงบิ๊กแบ็กจะต้องมีมาตรการอะไรอย่างไรในระหว่างขนจะต้องเป็นยังไงหรือลงเรือแล้วจะต้องเป็นอย่างไรเราจะต้องออกมาตรการร่วมกันนะฮะไม่ใช่ปล่อยให้ทางเทศบาลกับคู่สัญญาทำกันเพียงลำพังอีกแล้วเพราะว่าพอเวลาเกิดเหตุอย่างนี้ความเสียหายเนี่ยมันเกิดต่อทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นสมบัติของชาติโดยส่วนรวมนะฮะไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่ง
แม้ว่ารูปธรรมในการจัดการขยะบนเกาะสมุยทำกันมาหลายปีแล้วก็ยังแก้ปัญหาไม่หมดสักทีนะคะ แต่เมื่อชาวบ้านผู้ประกอบการยังไม่ลดละความพยายามและคงออกแบบวิธีการจัดการขยะต้นทางกันอยู่ ถ้าหากว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาหนุนเสริม ก็น่าจะช่วยทำให้การจัดการขยะสมุยดีกว่าการไปแก้ปัญหาที่ปลายทาง และน่าจะเป็นทางออกหนึ่งด้วยนะคะ ที่ช่วยให้สมุยพ้นวิกฤตขยะล้นเกาะค่ะ